EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ 5 โมงเย็นกับอีก 19 นาทีคุณอยู่กับอ้อมกับ EFM นะคะกับวันทำงานเรียกได้ว่าเป็นวันแรกของใครหลายๆคนนะคะบางคนก็ทำงานแบบจริงจังในขณะที่บางคนยังเลือกที่จะอยู่บ้านแล้วก็ดูซีรีส์หรือบางคนก็นอนเฉยๆทำใจแล้วก็ฟังวิทยุไปก็ต้องบอกว่าถ้าใครดูซีรีส์หนึ่งในหลายเรื่องที่บางคนเก็บช่วงปีใหม่มี Live Shop ไหมพี่กง
ใช่ครับ
เพื่อนน้ำส่งข้อความมาตัวเองดู Live Shop ไปยัง
อืม
ยังว่ามา
อืม
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วมันก็บอกว่าไม่เอาเกรงใจไม่ต้อง
<chuckles> สาย spoil คนนี้ขอให้ spoil มาเลย
โอ้คนนี้รับได้ คนนี้ไม่มีปัญหาใครจะดูบอกมาเลยได้ทำว่าใครฆ่า
อืม
ยังไม่ติดเลยคุณผู้ฟังใช่ป่ะพี่กวง
ใช่ สามารถกลับไปดูได้ ไม่ติด
เพราะเราไม่ถือว่าสิ่งที่เล่ากับสิ่งที่เราเสพเองมันคนละเรื่อง
อืม
มันไม่เหมือนกันและข้อดีคือรู้ว่าทำใจก่อนถามว่าทำไมถึงเป็นสาย
ใช่
spoil เข้าซีรีส์มี16ตอนถ้าดูตอนหนึ่งแล้วรำคาญไป 16
กระโดดข้ามไป16เลย
ไป16แล้วดูเฉลยเลยจะได้รู้ว่าอ๋อไอ้นี่ตายไอ้นี่อยู่ไอ้นี่คนนี้อ๋อโอเคแล้วดูย้อน15
บางทีซีรีส์เขาใช้เวลาบิวสัก2-3ตอนพี่อ้อมให้เวลาเขาหน่อย
ขี้เกียจรำคาญชีวิตมีอื่นยิ่งเยอะ
<chuckles> อืม
<laughs> ก็ดูมันแล้วแต่มันไม่มีถูกผิดไง
ใช่
มันอยู่ที่ว่าใครชอบอะไรนี่ให้ตะกวง spoil Live Shop อยู่เพราะเพื่อนส่งข้อความมา
อืม มันดีๆพี่อ้อม
เพื่อนก็บอกว่าดีแต่มันบอกว่าให้ไปดูเองแต่สิ่งที่มันชอบคือมันชอบซาวด์แทร็ก
อืม อืม อืมอาอืมอาดีจริงดีจริง
ชอบ sound ที่มันให้ชอบแสงที่เจ้านู่นนี่เนี่ย
อืมอืม
แล้วมันก็ถามมาว่าชอบดู Moving ยัง
อืมใช่เพราะมัน connect กันนิดๆจักรวาล
มีจักรยาน Moving
Moving ใช่
มี <laughs> จักรยาน Moving เหร
อืม
อก็ดู Moving อ่ะดูแล้ว
อืม
แล้วเป็นคนที่ถ้าดูต้องดูยาวไงเพราะฉะนั้นอ่ะซีรีส์อ่ะจะเป็นแบบสัก10กว่าตอนเนี่ยพอไหว8ตอนพอช่วย
อืม อืม
แต่ถ้า40ข้ามกำแพงอ่ะ อันนั้นบางทีก็ต้องทำใจ
อาซีรีส์จีนเป็นต้น
โอ้โหช่วงข้ามกำแพงอ่ะคุณผู้ฟัง
อืม
ไต่ชนิดที่แบบ โอ้พอเอ้ยแม่เอ้ยแต่ซีรีส์จีนอ่ะพอไต่กำแพงอ่ะ
อืม
ก็ไต่แล้วไม่ลงนะ
อืมใช่
พอไต่ถึงตี 4
อืม
อีกนิดเดียวจะออกกำลังกายตอนเช้าจะไปเล่นไทเก๊กแล้วคือตี 5ยังไม่เลิกอ่ะเพราะมันมาอีกนิดนึงว่ะอีกนิดนึง
อืม และซีรีส์จริงก็ไม่ค่อยยาวเท่าไรนะอืม
ใช่แล้วแบบ แล้วซีรีส์จีนอ่ะมันก็จะเหมือนเดิมอ่ะโตมากับซีรีส์จีนที่
อืมใช่ๆ
แต่งชุดกุยกลาย
อาใช่ผู้ชายหน้าสวย <chuckles>
ย้อนยุคโบราณมันก็จะแบบย้อนยุคโบราณแล้วผู้ชายหน้าหวานเชียวผู้หญิงก็มีความแก่นเซียวเก่งในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเหาะเหินเดินอากาศยิงปิ้วปิ้วปิ้ว
อืม อืม อาใช่ๆๆอืมๆ
คือมาดูอย่างนี้มันก็มีความสุขถามว่ามันก็มีหลากหลายไงมันก็ตอนเด็กๆมันก็จะเป็นหนังฮ่องกง
อืม อือฮึ
ที่มันมีแต่งตัวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีแต่งตัวที่แบบธุรกิจเชือดเฉือนคมมันก็จะมีคนละแบบไง
อืม อืม ใช่ครับ
แต่ชอบเป็นสายปีนกำแพง
อืม
ชอบเดินอยู่บนยอดไผ่
อาๆใช่ๆ
ตัวเบาๆแล้วฟิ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 วสนุกจะตายพี่กงดูปะล่ะ
อืมๆ ชอบผมก็ชอบแบบนี้
คือคุณฟังไอ้อันก็ชอบเพราะว่าเราชอบอะไรแบบนี้มันรู้สึกว่าแล้วมันมีเส้นเรื่องที่แบบบางทีก็แค่แล้วบางทีไม่ได้จบสมหวัง
กำลังภายใน อืม ใช่
จบจะปวด
อืม
ใช่ป่ะบางทีก็จบจะปวด
อืม
แต่ว่า หนึ่งในนั้นน่ะที่มันเจ็บปวดคือเรื่องจริงของตัวละครตัวนักแสดงจริงๆอ่ะคุณเห็นข่าวเจ้าหลูซื่อป่ะ
ครับ อาเห็นน่าสงสาร
คือแบบเห็นแบบรู้เลยรู้สึกเลยว่ามันในทุกไม่อาชีพในแต่ละอาชีพอะที่สุดแล้วมันก็กลับไปที่แบบ ถ้าเราได้เจอคนดี
อืม
ในสายอาชีพนะ
ใช่
งานหนักแต่เจอคนดีบางทีงานที่หนักมันยังพักแล้วหายเหนื่อย
ใช่เลย
แต่ใจที่หนักอ่ะบางทีมันทำให้เราป่วยได้มันทำให้ละเวลาบางทีใจมันก็ลงไปกายนะ
อืม
มันตอบไม่ได้บางทีกายมันไปใจบางทีใจมันไปกายแต่เห็นอาการของเขาอะ คุณผู้ฟังลองไปติดตามข่าวกันแล้วกันนักแสดงนะคะบางคนถ้าไม่ใช่สายจีนอาจจะไม่ได้คุ้นชื่อแต่ถ้าคนที่ดูแบบทางมาทางจีนน่ะเจ้าหลูชื่อจะเป็นหนึ่ง
อืม
ในไม่กี่แบบหนึ่งในเบอร์ต้นๆเหมือนกันสำหรับฝั่งผู้หญิงที่แบบคนให้ความรู้จักแล้วก็แบบเอ็นดูชื่นชมเพราะว่าน่ารักอ่ะ
อืมใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าในสิ่งที่ เราได้ทราบเรื่องก็คือแบบมันมีการถูกเป็นผู้ถูกกระทำถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
ในเรื่องของในหน้าที่การงานบางอย่างแต่ระหว่างเส้นทางอะนะมันก็เป็นข่าวเศร้านะสำหรับเวลาเรามองดูชีวิตใครสักคนหนึ่งที่
อืม อืม
เป็นคนที่ถูกใคร ทำร้ายทางกายหรือทางใจจะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาแต่มันส่งผลให้คนคนหนึ่งจากที่เดินเหินได้ปกติแข็งแรงอะ
อืม อืม
จนวันหนึ่งมันถอยหลังอะ
อืมอ่อนแรงไปเสียอืม
มันก็เจ็บปวดนะแล้วมันก็มีความรู้แทรกอยู่ตรงที่ว่าในแง่ของว่าการที่เขาออกมาเขียนสารออกมาให้คนได้รับรู้ว่าเขาเจอกับอะไรแล้วมันเป็นการให้กำลังใจคนอีกเยอะแยะมากมายในขณะเดียวกันสิ่งที่เขาเผชิญมันเรียกว่าสภาวะอะไรมันก็เป็นสิ่งที่เราควรจะตระหนักรู้ในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะเนาะ
อืม
ก็ เราว่าคนที่อ่านสิ่งนี้พี่กวางอ่านรู้สึกเจ็บปวดไหม
อืม
เราเห็นภาพแบบคุณผู้ฟังเราก็เจ็บปวดคุณผู้ฟังลองไปเช็คดูก็แล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่เคยถ้าคุณเคยข้ามกำแพงกลับไปรุ่นนี้นะคุณจะรู้จักเขาถูกไหม
อืม ครับ
ลองไปติดตามข่าวดูเพราะเล่าเดี๋ยวมันก็จะดูแบบเนาะต้องไปดูเองอะ
อืม
แล้วนั่นแหละมันก็จะได้เห็นว่าชีวิตคนมันก็เป็นแบบนี้จริงๆเราไม่รู้เลยว่าหน้าฉากที่เป็นแบบนึง
จริงเห็นเป็นดาราอืม
แสดงให้เราเห็นอีกแบบนึงดูชีวิตที่แบบเนี้ยแต่เขาเจอกับอะไรมาบ้างเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเรากำลังจะวัดความสำเร็จของคนคนอื่นด้วยภาพที่เราเห็นนะบางทีเราบอกไม่ได้เลยว่าใครเจอกับอะไรเพราะฉะนั้นพยายามดีต่อกันไว้ในแต่ละวันในแต่ละขณะแต่ก็เป็นไปได้ยากที่เราจะดีต่อกันได้ตลอดเวลาเพราะบางทีเราก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้กับสิ่งที่เราได้รับมา
อืม
เอาเป็นว่าอะไรที่ไม่ไหวถอยฉากก่อนการถอยการร้องไห้ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะคุณผู้ฟังไม่ต้องสู้ทุกเรื่องไม่ต้องบวกทุกเรื่องในทุกเวลาแต่ถอยบ้างอะไรบ้างมันก็เป็นวิถีทางของการสู้แบบหนึ่งค่ะ
ใช่
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม
แน่นอนนะคะพุธหน้ากลับมาเจอกัน 026658373 กับ 3DJ เลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เรียกได้ว่าบิดกันไปเต็มที่เมื่อกี้สักเบรกหนึ่งนะคะพรุ่งนี้เจอคุณผู้ฟังตามปกติแล้วก็แน่นอนหลายคนก็กลับมาสู่สภาวะการทำงานนะคะก็ คืนนี้พักผ่อนให้เต็มที่ค่ะแล้วพรุ่งนี้ตื่นมาให้สดชื่นแล้วเรามาซ้อมวันหยุดด้วยกันสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ